ไปวะ
ากเขาดีมาก ยูนิคอร์นยูนิคอร์นเออเรียบร้อย
เออเออเขาโดนบอลเออเออไปไปไป
กด โอ้ย เขาหลบได้เขาหลบได้
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
คลิปนี้เป็นย้อนหลัง live stream ของพวกเรา มาให้กำลังใจพวกเราแบบสดๆได้ที่ Twitch ที วี นะคะ
มาพร้อมพร้อมหรือยังมาเลย
Ready go
เอ้ยเดี๋ยวเราไม่ได้เปลี่ยนตัว
อะไร ไม่ทันแล้ว เอาเป็นตัวหัวสีนี่แหละ
ปริงปริง
คู่แข่งเรามีสามสิบหกคนว่ะ มามา
มาห้าสิบห้าไม่ใช่ห้าสิบห้า
อีกคนเดียว อีกคน มีแค่สามห้าว่ะ
มาแล้ว
ด่านนี้
ทำไมสามห้าแสดงว่าอีกคนอีกทีมหนึ่งเขาเข้ามาแค่พูดคนเดียวอะดิ
big fan big fan
<coughs>
วิ่งอย่างเดียว big fan วิ่งอย่างเดียว
ไม่โอ้
รอทีเดียวถึงเส้นชัยเลยได้ปะ
ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
โอ้ so one
ไป
so
หัวเหลืองเขาว่าทำไมหัวเหลืองมันเยอะจัง โอ้ย โดนปุ๊บก็พลาดเลย
เอ้ยตกตก
ชิปแล้วชิปแล้ว
ไหลหลบนะ
เหยียบได้เหยียบได้ ตรงกลางเหยียบได้ เบรกเบรก
รู้ว่าตรงกลางเหยียบได้แต่ว่าต้องค่อยๆไปสินะตกไม่ไม่ชอบด่านนี้เลย
อยาอยาอยา รอกันด้วย รอแป๊บโอ้ย หลุด หลุด โอ้โห กูอยู่จุดเริ่มต้นอีกแล้ว
ปัดดี
โอ้ย จะผ่านไหมเนี่ยจะผ่านไหม
ทำอะไรน่ะเราเห็นนะเราเห็นนะเราเห็นเธอตกนะเธอไปไหนแล้วหวัดดีโอ้ย
เอ้ย <laughs> มึงยืนอยู่เฉยๆทำไมอะ
ไปก่อนละ
หมู เพราะว่าตานี้น่าเราน่าจะไม่ผ่านนะ
เขามาถึงนี่แล้วเขามาถึงตรงกลางแล้วตัวมาได้หรือยัง
โอ้ย มันเป็นการวอร์ม มันเป็นการวอร์ม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
มันเป็นการวอร์ม เออ ไป
เฮ้ยอะทำไมมีอันเนี้ย
อะไรอะ เออ ใครจะไปรอใครมันรอไม่มี
เขารู้วิธีแล้วเขารู้วิธีแล้วเขารู้วิธีแล้ว
ไม่มีคนรอหรอก เอาพัดลมเป่า เป่า เออ เรียบร้อย เออ เรียบร้อย
เฮ้ย
โอ้ยลงตรงกลางทำไมเนี่ย
ร้อย ครั้งแรกที่เราชนะด่านนี้
มึงเข้าเส้นชัยไปแล้วเหรอ
ใช่ได้ยี่สิบห้า point มึงต้องได้นะมึงต้องได้นะ
กูไม่ได้กูโดนตีตกไปแล้ว ชนะเฉย
ชนะดิกูได้ยี่สิบห้าแต้มอ่ะ
แบกก็แบกโอ้โห ทำอะไรกันอยู่
มาโอ้ my god <laughs>
โอ้ด่านนี้ถนัดเลยถนัดเลยวิ่งตามอย่างเดียว
นี่เดี๋ยวเขาลองเลยเดี๋ยวเขาเป็นคนเปิดให้ ไป go
อย่าอย่า
เดี๋ยวเขาเปิดเดี๋ยวเขาเปิดอย่าดึงอย่าดึง โอ๊ยมันผลักเขา
เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปดิไปดิ หัวส้มเดินเดินเฮ้ยเฮ้ยตรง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 แล้วอันนี้
อย่าผลักกัน
เออนั่นแหละไปไปตรงไปอีกตรงไปอีกเออนั่นแหละตรงไปอีกตรงไปอีกเออไม่ใช่แล้ว
โอ๊ยอย่าผลักกันดิ ทางนี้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 
ไปทาง อย่าหมูมึงตกนะเฮ้ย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  เฮ้ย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 เป็ดเป็ดเฮ้ยไม่ใช่เป็ดหรือเพนกวินวะน่ะ เป็ดเฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอ๊ยช้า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 
เชียเชีย เฮ้ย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 กูจะตกกูจะตกว้ายไม่ตก เหี้ยแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดกัน
เดี๋ยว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  อย่ามันเบียดกูตก
อย่าเบียดกัน ยังอย่าโบโบโบ เร็วเร็วเร็ว
ไปทางไหนต่อ
นั่นแหละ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  สุดเลยสุดเลยเออนั่นแหละ โดดเออ
เอ้ย ดึงทำไม
ตกรอบ
ใครตกเราเหรอ
เออดิ
เอ้าทำไมตกอ่ะ
ก็มึงเข้าช้า
ก็มันดึงเขาไว้อะเมื่อกี้
ไป สามสิบหก player มาแล้ว
สามสิบห้า โอ้โห
อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเราก็กระโดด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 ไปเรื่อยแล้วก็ให้พัดลมมันเป่า
รอบแรกอาจจะฟุก
แล้วก็กระโดด
รอบแรกเขาเม้มสุดฤทธิ์เลยนะ
เมื่อกี้แค่ลองเฉยๆ อันนี้แหละเอาจริงแล้ว
Oh my god
อันนี้จะเข้าที่หนึ่งเลย
มา มา Your name
เฮ้ยเราอยู่หน้าเลย
เฮ้ย มันเปิด Your name ได้ด้วย
ไป
อย่าอย่าอย่า อย่าทำกันอย่าทำกันเรายืนรอดีกว่ายืนรอดีกว่า
เออ ไม่มีการรอ ไม่มีใครรอ
รอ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 ใจเย็นนั่นไง
โอ้ยอย่าเบียดสิเฮ้ย
บอกว่าไม่ให้รอให้ยืนรอให้ยืนรอ นี่เห็นไหมวิธีเขาทำอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีการรอ
อายาอายาอายาจีจีอายาจีจีอย่าเพิ่งอย่าจับอย่าจับ
เออ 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 ไป เร็ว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 มาเร็วเร็วพัดพัดอะใบพัดอะเออโอ้ย
แล้วมาถึงไหนแล้วบอกไม่มีการรอไม่มีการรอนะมาถึงไหนแล้ว
เออ
ฮะ
เออ โอ้ยมึงบินมึงบินไปไหนอะ
มันเป็นวิธีช่วยเหลือที่ดี
เออ ทำไมเขาเป็นโป้เป้จังวะ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย มัวแต่ตื่นเต้นกับไอ้นั่น
เออ เขามาแล้วเขาอยู่ข้างหลังตัวแล้ว อย่าดึงได้ปะ เออ
โอ้โหหลบทำไมเนี่ย
ปิว
ไม่น่าผ่านว่ะรอบเนี้ย
เออ ปิวอีก เออเป็นไงล่ะ มาเขาจะถึงเส้นชัยแล้วหมู
ตัวให้เข้านะตัวให้เข้านะ
เออ <laughs> โดนเต็มเต็ม
เฮ้ย
ไปพัดลมปิ้วดีมากดีมากเออ
เขาตกแบบตกแบบ
ทำไมทำไมทำไม ยังมีโอกาสยังมีโอกาสอยู่
เฮ้ย
เออสวย
เฮ้ยมันตั้งหลักยืนไม่ได้อะเข้าให้ได้นะเข้าให้ได้
เออ เราอยู่ที่สิบที่สิบเอ็ดแล้ว เราอาจจะปิวเรียบร้อย
อะไรอ่ะแต่บอกว่า warm ไงเมื่อกี้แค่ warm รอบนี้คืออะไร
<laughs> เมื่อกี้มันตีกูตกแบบ <laughs> ฮามากอะ การซ้อมอีกหนึ่งรอบ
เมื่อกี้ก็เรียกซ้อมเหรอ
ใช่ เมื่อกี้ก็เรียกวอร์ม เมื่อกี้อันแรกวอร์ม อันที่สองซ้อมไง
อ่า รอบนี้ล่ะ
รอบนี้เอาจริงแล้วไปเลย
เอาจริงมาจะดูการเอาจริงของคนมา
มาอีกแล้วด่านเมื่อกี้
ด่านนี้อีกแล้ว
ด่านนี้อีกแล้ว
โอ้โห ด่านมันจะมีรูตรงนี้ทำไมไม่เข้าใจ
ผ่านผ่านผ่าน
อ้าวไม่ใช่ มันเปลี่ยนไอ้นี้มันเปลี่ยน
ใช่ ใช่ด่านเหมือนเดิมแต่แค่อุปสรรคเปลี่ยนไง
เออเออเออ โอ
ไป
้
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง เออ ไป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 เร็ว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 ด่วนด่วนด่วนเออ
เฮ้ย ขึ้นพอดีเลย
ผ่านได้แล้วผ่านได้แล้วไปไปไปเออ สวยสวยสวยเลยนี่สวยสวยมากสวยมาก อีกรอบอีกรอบเออ เร็วเร็วเร็ววิ่งเอาเร็ววิ่งเอาเร็ว โอ้ย โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย อันนี้แหละ ของจริงมันอยู่ตรงนี้ เออเรียบร้อย ของจริงอยู่ตรงนี้ เออโหโดดเร็วไป มาเข้าแล้วเหรอ
เม้มเม้มเม้มใช่
เออ เรียบร้อยสิบแต้ม
เราได้เยอะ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 
เราได้ที่เท่าไหร่อะเราไม่รู้เหรอ
ไป ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดูเหรอ
ไม่ได้ดู เออ
โอ้กบอีกแล้วเมื่อกี้กบเขาชนะปะวะ เขาชนะแต่ตัวก็ลำบากอยู่นะเมื่อกี้
เขาไม่เข้าอะดิ อันนี้เขาลงล่างเลยแล้วกันลงล่างแต่ต้นเลยแล้วกัน
เฮ้ย three two one
ไป
go
เฮ้ยมันมีตัวนี้ได้ไงเนี่ย
อุ้ยอันนี้มัน มันมาใหม่มันมาใหม่
ไป ไปไปวิ่งมาแล้ววิ่ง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 ใส่เกียร์หมาเลยเร็ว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  อันนี้ดีอันนี้ดี นี่ดีเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ดีเลย
เขาเขาเขาได้อยู่เขาได้อยู่เขาไปอยู่เขาไปอยู่
โอ้ยเขาตก
เขารอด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 นะ
เฮ้ยมีจระเข้ตกไปแล้ว
เอ้ย มันมีนะลมอ่ะทำไมมันมีลมวะ
ไปไปไป
เขาจะไม่ให้กูมาโอ้โหมีแรดสองแรดเลย
โอ้ยตก
ทำไมเยอะแรดอ่ะ อย่านะคุณแรดคุณแรดเราขอเราขอเราขอร้องแหละ
มีสองตัวเลยเหรอ
เออ
<laughs> มีสองตัวเลย โอ้ my god
เรารอดนะเรารอดนะเราพ้นผ่านพ้นคุณแรดมานะ
ใจเย็นใจเย็น เออเมื่อกี้เขาผ่านนี่มา
เอ้ย
ไป ไปเอ้ยโหเข้าตรงนี้ไม่ได้ทุกทีเลยเป็นไรเนี่ย
ไอ้ยะ ค่อนข้างที่จะลำบากนะรอบเนี้ย
นี่ไงได้แล้ว เออ เจ็ดพอยต์
โอ้
เร็วๆหมู หมูกระโดดต่อเลยกระโดดเลย กระโดด กระโดดต่อเลยแบบว่ากระโดดอะกระโดดแบบฟึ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 บเลย เออนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวยเออ ห้าแต้ม เข้าเข้าเราผ่านเข้า โอ้โห
โอ้ my god ฉันไม่ชอบด่านนี้นะ
เรายืนอยู่เฉยๆแล้วก็คอยหลบเอา นี่คือกลยุทธ์
เออเออ ปวดหัวเลยไม่ยาก
มาเฮ้ยมีอันเดียวมีอันเดียว ง่ายง่ายง่าย
มีอันเดียวแต่มันไม่นี่ไง
ยืนอยู่เฉยเขาอยู่เฉยเลย อยู่เฉยเลย เขาออกกำลังกายรอ หลบได้หลบได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเขาจะรอดปะนี่
อยู่เฉยเลยอยู่เฉยอยู่เฉยเลยเราอยู่ที่หนึ่งแล้วเราอยู่ที่หนึ่ง
อยู่เฉยๆแล้วเนี่ยอยู่เฉยๆอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาตก หมูอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
อยู่เฉยๆอยู่นี่ไง
เอออยู่เฉยอยู่เฉยระวังด้วยนะหลบคอยหลบด้วยหลบหลบ เฮ้ยสวยสวยสวย
<laughs>
ทำได้ไงอะ
ยืนเฉยๆเนี่ย
สวยสวยสวยไปไหนแล้วมาแล้วโม เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำได้ไงหลบหลบ เฮ้ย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 จะหมดเวลาแล้วอีกสองวิอีกสองวิอีกสองวิ สวย
ยัง
<laughs> กลยุทธ์คือไม่มีกลยุทธ์
<laughs> กลยุทธ์ก็คือยืนหาทาง
ฮะ
โอ้ my โอ้ my
ได้อะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเลย
god กูไม่แบกแล้วนะ พอแล้วนะเหนื่อยปวดไหล่หมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs> โอ้โห ทำยังไงเล่นยังไง
ดิหยิบระเบิดหยิบระเบิด เออเออเออ
ระวัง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 เฮ้ย
เฮ้ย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 หลบด้วยหลบด้วย
อย่าหยิบระเบิดไปใส่คนอื่นสิ เอ้ยหยิบระเบิดไปใส่คนอื่นไม่ใช่หยิบมาใส่ตัวเอง
มันทำอะไรอ่ะมันให้ทำยังไงอ่ะ
หยิบไปใส่คนอื่น
เออเออ มันโยนระเบิดใส่เขาอ่ะ เออ
ระวังนะมันมีร่องตรงนี้ด้วยระวัง
อุ้ยเขาโดนระเบิดเต็มๆเลย
เขากำลังเล่นกับปลาหมึกอยู่ เราอยู่ที่หนึ่งอยู่เราอยู่ที่หนึ่งเราต้องอยู่เฉยอยู่เฉยไว้ อย่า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  หมูระวังระวัง ไอ้ไอ้ไอ้สีเหลืองนี่เขา เขาทำร้ายเรา จัดการเขาไหม เราต้องจัดการเขาเราต้องจัดการเขา
ไม่ไม่เราต้องเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดเราไม่ต้องทำอะไรเขาเราไม่ต้องทำอะไรใครทั้งนั้น
เขาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้ย ได้ได้จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม เออ เออ อย่าอย่าเฮ้ยมีคนตกไปแล้วมีคนตกไปแล้วเมื่อกี้มันจะทำร้ายเรา
อุ๊ยมันทำร้ายอย่าโยนใส่กันเองเราไม่ต้องทำร้ายใครเราให้เขาทำร้ายกันเองเลย
เออ ไม่ได้โยนใส่กัน
เราให้เขาทำร้ายกันเองเราให้เขาทำร้ายกันเอง
อย่าอย่าไปตรงนั้นอย่าไปตรงนั้นมันจะตีตัวนั้นน่ะ
เราให้เขาทำร้ายกันเอง
เออไป อย่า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 ไม่เล่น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 โอ้ยโอ้ยกูจะตก
เออ
บอกว่าไม่เล่นไง เออ
เราอยู่ที่หนึ่งอยู่เราอยู่ที่หนึ่งอยู่
ระวังตกนะ เออนั่นแหละตกไปเลยเออเกือบตายมึงอะ
เออ อุ้ยอันนี้มันตีอ่ะ
บอกว่าอย่าเล่นไง
กลับมาบ้านดีกว่า
เท่ากันหมดเลยมันเท่ากันหมดเลยคะแนนเนี่ย
เขาหยิบไม่เป็นน่ะประเด็นน่ะ
อย่าหยิบอย่าหยิบอย่าหยิบถ้าหยิบไม่เป็นอย่าหยิบ เออ บอกว่าอย่าหยิบไอ้หมูน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นไอ้บ้าเอ้ย ขึ้นมาตรงกลางขึ้นมาตรงกลางดีกว่า ขึ้นมาตรงกลางดีกว่าเรียบร้อย
เขาตายเขาตายแล้ว
ไม่ตายไม่มีชื่อตัว เราผ่านเราผ่าน เรียบร้อยสี่สควอตมาว่ะชิงชิงชิงแล้วมันต้อง
เฮ้ย ไป
final แล้วป่ะ
final หรือเปล่า final หรือเปล่า
final
ไป
final คืออะไรอะไรคือ final oh my god หมูตัววิ่งตัววิ่งไปเลยนะจับมงจับยังไงอะจับมงอะ
ไม่ แล้วมึงเล่นก่อนกูถามกูได้ยังไง
มึง
ตีกันแล้ว
กดวงเฮียอะไรวะ
กูไม่เคยเข้า
ไปไปไปเราไม่สนใจอะไรแล้วไปอย่างเดียววิ่ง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  ระวังลูกบอลระวังลูกบอล
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
สวยสวยสวยเขา
เอาเขาเหมือนเขาเอ้าเขาดูตัวเฉยเลยเมื่อกี้อะเขาก็ว่าทำไมเขาไม่ไปวะ
เขาเขา เขาเขาเขามาเขามาเขาดีมากเขาดีมาก ยูนิคอร์นยูนิคอร์นเออเรียบร้อย
เออเออเขาโดนบอลเออเออไปไปไป
กด โอ้ย เขาหลบได้ เขาหลบได้
ไปไปเลยไปเลยไปเลยเขาโดนบอลทุกบอลเลย
เออเออเออ ยูนิคอร์น
เออ
ยูนิคอร์นรอก่อน เอ้ยยูนิคอร์น ยูนิคอร์นไปแล้วยูนิคอร์นไปแล้ว
ไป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 
โอ้ยมีคนจับไปแล้ว
ไอ้ยะ อื
อ่านว่าอะไรก่อน
ม ไม่รู้จะหมุน
หมดพลังละ ขอบคุณที่มารับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยบ๊ายบาย